ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์พวกผมโต๊ดคุยกันนะวันนี้ก็เสียงหล่อขั้นเทพนะไม่ใช่นะผมโอเควันนี้ก็มา cast เกม Boomz EP สี่นะฮะก็ขอขอบคุณผู้ติดตามสุดท้ายกดไลค์ก็ต่อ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 มานะผมแล้วก็ขอลาไปก่อนทุยไม่ใช่เพิ่งมาทายเว้ย มา อืมอืมวันนี้ก็ไม่มีผู้ชมผู้ช่วยนะ วันนี้ก็จะมาโชว์เก่งมาคลิปก่อนโชว์กากไปหนึ่งทีนี้มาโชว์เก่งอีกหนึ่งครั้งนะไปเลยกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดต่อไปตอนที่มัน เสร็จนะครับผม ก็กลับกันมาอีกครั้งแล้วผมกับ สวัสดีนะกลับมาอีกครั้งเมื่อกี้ตัดต่อมาครับผมโอเคครับผม มาเจอเวลห้าหกก็ไม่รู้จะไหวป่ะฮะโอ้อาวุธก็เหมือนนะ อะไรผมอยู่ข้างล่างคุณอย่าเบอร์อย่าเบอร์ ไป เราเป็นคนไม่เก่ง เอาเลย โดนไหมโอ้ยเชี่ยเยอะเลย นี่เออประมาณนี้ประมาณห้าสิบป่านฮะ โอเค โอ้ยเหลือสี่หมื่น ง่าย อัด คลิป อยู่อีอี อัดคลิปอยู่อีอี ไปเล่นแม่งเจ้า ตายชนะเราชนะ เราชนะเอ่ออ่ะอ่ะอ่ะ เรามันนะยังไม่ถึงข้อของเราเว้ย เรามันเป็นคนโหดนะเว้ย ไม่ใช่กากากนะเว้ยคือแบบผู้ต้องหาเฮียชื่อเป็นเฮียจริงนะไม่ใช่ฮะโอ้โห หลายมุกหลายมุกโอเค ไปกันต่อ ผมก็ขออนุญาตตัดต่อไปนะก็กลับกันมาอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็มาเจอกับโอ้โหเวลสามสี่นะเจอไก่กินนะฮะโอ้ยชื่อเสียงสามเลยอะ แล้วเราล่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดีหรือว่าอะไรวะ มาให้เปิดก่อนฮะ ให้เปิดก่อนให้เปิดก่อนเราเราอดเก่งครับเปิดก่อน เปิดก่อนสิให้ยิงมาเลยเต็มที่ไม่ว่าอะไรหรอก เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละยิงว่ายิงว่าเอออย่างนั้นแหละเออกูเจ็บจุงเบยเออกูเจ็บจังเลยอะ เลือดกูเยอะนะเว้ย มาโชว์เรามาอวดเก่งฮะ ประมาณนี้นะมั้ง โอ้ยไกลไป สี่สิบพอไหม ดิบน่าจะพอนะ แล้วก็ไปดูตัวของมันนะว่ามันโหดแค่ไหนครับผมผู้ชมก็ดูตามผมนะ โอ้ยบวกเองนี่ว่าผมก็แค่บวกเองฮะ โอ้เลือดแปดพันเองอะเจ้าตีห้องเรียวมันก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เออไหวไหวไหวโหแค่นี้ก็ต้องไหวแล้ว ร้อยแปดร้อย ร้อยแปดองศานะผม ตอนนี้โคตรมั่นใจฮะ เฮ้ย น้ำมั่นใจเตี้ยล่ะ โอเค คราวนี้ก็มั่นใจโคตรโคตรมั่นใจของแท้ๆเลยฮะ ถ้าโดนก็โหดก็ไม่โดนก็เฟี้ยวนะฮะโอ้ยจะเอาไงก็แน่โดนโหดไม่โดนเฟี้ยว โอ้ไข่มุกมีแค่เดียว ไม่รู้จะคงถ้าเติมไม่แน่เราเนี่ย ยิงมาเลย อ๋อเจ็บจุงเบย มา เอ้ยก็พิษ เออนั่นไง โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควาย ไอ้สัตว์ เว้ย เฮ้ยเหี้ยมึงเก่งเหรอฮะไอ้เหี้ยนี่มันเติมนี่ว่ะ โอ้เติมซื้ออะไรมึงเนี่ย ไม่ไหวละไม่ไหวละกูไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วนะ กูไม่เอาอ่อนให้แล้วนะ อ้าวเอ้ยอะไรวะ แอนนา โอ้ย ถ้ากูแพ้กูว่ากล้าถ้ากูชนะกูว่าเก่งอ่ะจริงๆเพราะกูเจอ จะขุดกูเลย I what the fuck and gentleman โอ้ย โอ้ยมันได้อีกแล้วเหรอเออ เออ กูเจ็บจุงเบย ครั้งนี้ไม่โดนแดกขี้ไป เออ ชนะสักที ก็ชนะเอาเว้ย แต่ อี พี สามสองแสน ใครแม่งก็ช่างทักมา โอ้ยรำคาญ คนที่มันทักมานะ เปิดได้สามเอ้ยไม่ใช่สาม ได้สองพันเยอะประเมินเอาไง วันนี้ มา โจมตีเจ็ดล้าน ล้านแล้วครับร้านไข่แกงอะไม่ใช่ หาหญิงแต่งงานครับผมสนใจเซฟงานจริงว่าจะพาแต่งงานไม่เอาส่งไม่เอา ฮะ โอ้ขกาจึงจะมองหาหงหาหิงนี่ เป็นแมวต้องไหวเลย หากหญิงแต่งงานกับสนสนทิพย์ ถ้าเธอเป็นเสือเราจะเป็นเหยื่อที่รัก ที่น่ารักเออกูพูดผิดไอ้เหี้ย อ่านทีเดียวอ่านทีเดียว ไป เดี๋ยวไปห้าสี่นะฮะเราจะดูจะไหวเปล่านะฮะไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวชนะก็ชนะฮะ จอมยุทธน้อยครับผม เหลือสองหมื่นนะกากากอะ โอ้ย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 ว้าว ก็ไหวอะโถกากากยังไม่ลงเกาะเดี๋ยววันนี้ลงเกาะให้ดูฮะ แล้วแต่มาดิ ตาย ถ้าไม่ตายมึงก็ต้องตกอะ ถ้าไม่ตกมึงก็ต้องตายอะจริงๆนะเพื่อนนะ ได้ อี พี สองแสนนะโอเคไม่เป็นไรน้อยก็น้อยเยอะก็เยอะชนะก็เราก็ชนะ ไอ้ โอ้ยลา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  กดไปสักอันเลยนะเอาสี่ร้อยก็ได้สี่ร้อยไม่ว่ากันนะ เออ
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.